สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องฟ้าใหม่อมูเลต มีความยินดีที่จะ มาเล่าเรื่องขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดเก่าแก่ก่อนสมัยอยุธยาเป็นราชธานี โดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้ว เป็นสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระขุนแผนเคลือบเป็นพระอันดับหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีความงดงาม รวมถึงพุทธคุณเป็นเลิศทุกๆด้าน ซึ่งเป็นต้นแบบของ พระกุขุนแผน กุโรงเหล้า กุเชิงท่า กุบางใหญ่นะครับ พระขุนแผนเคลือบเป็นพระเนื้อดินละเอียด ผิวขาวนวล เป็นดินลักษณะของการเคลือบผิวน้ำยาเคลือบในงานปั้น ถ้วยชาม ดินเผา ผสมกับผงพุทธคุณของสมเด็จพระวรรณรัตน์ พระขุนแผน จะลงน้ำยาเคลือบสีเหลืองทองใสไม่ทึบแสงนะครับ จะปรากฏลวดลายของน้ำยาเคลือบ เป็นเนื้อลายเคลือบแบบกังใส ขุนแผนเคลือบจะเป็นพระพิมพ์ห้าเหลี่ยม ตรงกลางเป็นพระประธาน พิมพ์ปางมารวิชัย ซุ้มเรือนแก้ว ซึ่งเป็นประติมากรรมจำลองมาจากพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก อันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆ ของพระพิมพ์ขุนแผน วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ พิมพ์อกเล็ก แขนอ่อนนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากมากเลยนะครับ สนนราคาก็มีราคาเช่าหาสูงนะครับ ก็จะมีลายเส้นที่เส้นเล็กเหมือนเส้นหนวดกุ้งเลยนะครับ ผิวน้ำยาเคลือบ ไม่ทึบนะครับ จะเห็นรอย ลานเหมือนเส้นน้ำยาเคลือบกลางใสนะครับ พุทธลักษณะก็เป็นพระประธานอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับ สวยงามนะครับอันนี้ ดูด้านข้างก็จะได้ความหนาแบบนี้นะครับ ด้านหลังขององค์พระจะไม่มีการเคลือบนะครับ ไม่มีการเคลือบนะ จะเห็นรอยกระเทาะนะครับ ซึ่งจะเป็นเนื้อดิน สีขาว ผสมกับเนื้อผงนะครับ มีรอยกระเทาะนิดเดียวครับ เป็นพระพิมพ์ ซึ่งมีความงดงามนะครับสวยงามนะครับค่อนข้างหายากนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ ชมที่ทางด้านฟ้าใหม่อมูเลตได้นะฮะ ลายเส้นสายก็จะ เป็นเส้นชัดเจน ไม่บวมนะครับ เป็นศิลปะชั้นเลิศ ของช่าง ในสมัย อยุธยานะครับ มาดูเลยนะฮะด้านหลัง ด้านท้ายตรงนี้นะครับ เป็นน้ำยาเคลือบเก่านะครับ ชมและสบายตานะครับ พุทธลักษณะมีความงดงาม อายุการสร้างก็ประมาณ ห้าถึงสี่ร้อย ปีนะฮะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิป พระกุต่างๆในครั้งต่อไปนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับฟ้าใหม่อมูเลตด้วยครับขอบคุณ